สนุกสนานนะทุกคนความที่เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแกง เอฟ ซี จ้าไม่ต้องห่วงหรอกธนดลน่ะเรื่องแกง เอฟ ซี แล้วก็แล้วใดๆคือการแบบงอน เอฟ ซี ก็ที่หนึ่งห่วง เอฟ ซี อ่ะทุกคน ไม่ใช่เป็นแค่นุกนะสังเกตดูสิทุกคนปายก็เป็น ห่วง feel ห่วง เอฟ ซี อ่ะ อืมแต่น่ารักนะน้องน่ารัก ความห่วง เอฟ ซี ไม่อยากให้ เอฟ ซี แบบ ไปหาใครอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นแหละเข้าใจน้องเล่นนะคะ น่ารักชอบแกง เอฟ ซี เรื่องติ๊บเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็แกงเก่งธนดลน่ะแล้วเพื่อนเพื่อนน้องก็น่ารักเนาะเพื่อนน้องก็น่ารัก สนุกสนาน feel แบบ เออสนุกสนานรับมุกอะไรกันดีอยู่ขนาดครั้งแรกนะเนี่ยทุกคน ครั้งแรกอืมน่ารักไอ้น้องเรามันก็ดื้อ น้องเรามันดื้ออ่ะคือแบบ เรื่อง entertain เนี่ยขอให้ไว้ใจธนดลเลยทุกคน น้องเก่งมากไม่มีขาดตกบกพร่องเลยคือแบบ เนาะเก่งที่สุดอะ เล่นเนี่ยคือแบบหน้าเวทีเนี่ยกับ entertain พี่พี่ เอฟ ซี เนี่ย สุดยอดอะน้องเก่งเก่งจริงๆบุ๋มชอบดูนะ ความน่ารักของเธอชอบไม่ต้องร้องเพลงก็ได้อะ feel นั้นน่ะ พูดทั้งคืนไปเลยอะ
มึงบ่น่าชิมกูไปเลย เพื่อน
ว่าจังไหน
กูแม่งอกหัก
ฮะ
กูได้มาพึ่งฤทธิ์แอลกอฮอล์
เออ
มันทิ้งกูไปหาผัวฝรั่งมันทิ้งกูได้ยังไง มันรู้ทั้งรู้นะว่าชีวิตกูนี่ถึงจะกินเหล้าแต่กูก็ไม่เคยที่จะนอกใจมันเลย
เบื้องหนังจีนหลายบ่เนี่ย
เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าจับกูมึงอย่าจับกูเพื่อน
เบื้องหนังจีนหลายบ่
ฮะ
เบื้องหนังจีนหลายบ่เนี่ย
เอฟซีไหมไทย
โอ้
รับติดรับติดรับติด
รับทิปโอ้ยรับทิป
ภาษาขี้เหล่ามันบ่เป็นหยังดอกเพีย
เฮ้ย
ว่าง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 
เฮ้ย
เขาเสียงกว่าอีกก็ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณครับ
ปาด
เออเบิ่งกันนะให้จักแบ่งเนาะเอ้ยสามหนึ่งมีกูมีกูมีกู เฮ้ยเซ็นสัญญาเซ็นสัญญาเด้อ
สาธุเด้อให้มึงเอิญมูเอิญพวกมึงมาเด้อ
เนี่ย ชนกันชนกันเพื่อนชนกันชนกันมีแต่เฮาได้เพราะว่าเขาคัดหน้าตาเขามาไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มัน
เอ้ย
ไอ้พวกนี้มันกึมหลุมวะ
เออใส่เงินเป็นอยู่เด้อใส่เงินเป็นอยู่เด้อ
สมน้ำหนาแบ็กอัพ
โอ้
ไอ้พวกนี้มันกึมเหลือมันบ่ได้
โอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปแบงค์ขึ้นเขาไปแบงค์
เก็บไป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 
เอาจะไป
เก็บไป
มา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 ฝากไว้ฝากพี่
เก็บไป เก็บไปเลยเพื่อน
มาฝากมาฝากมาฝากมามา
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวถ้าไม่แบ่งให้เพลงต่อไปผมไปเล่นให้นะครับผม
ตามว่า สำฝากธนาคารนี่เห็นมีดอกได้เพื่อนเด้อ เออ
กี่ที
ตัวฝากเขาบอ
กี่ทีแท้มาคาน เอ้าคิดด้วยใจ
คิดแห้งโพดหามึงเอ้ย
ตัดเพลงออกเข้าให้เบิร์ดให้มันอยู่น้ำเฮาจนสุดท้ายเลย ชอบชอบนี่คืองานแรกผมกับวิทย์นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราขออยากกินน้ำเปล่านะเพื่อน
เออไม่ค่อย มาละแก้วแก้วแก้วใส่ลูกแก้วมาลวกเอา
ชอบปะชอบปะ ชอบปะเอออีนางวันทองอีนางสองใจ
อะไรวะ
ชอบวิทย์หรือเปล่าครับชอบวิทย์หรือเปล่า เอ้ยอีนางวันทองอีนางสองใจ
แล้วถามเขาทำไมนี่
เห็นผู้ชายไม่เคยได้นะ หืม
อีอันนี้มันเป็นงานคอนเสิร์ตหรืองาน meeting คนหน้าตาดีนะเพื่อน
มึงหยุดก่อนนี่มึงหยุดก่อน อีพวกงูพิษ เห็นผู้ชายมาไม่เคยได้ จีต่อหน้าแล้วเนี่ยรักนุกรักนุกรักลิดแบน
ขอบคุณครับ
ไปเตะบอลก็เห็นคนนั้นคนนี้เสอีกเสอ้อยพ่อบักวิดมานะมักวิดมักวิด บักวิดมันลองแล้วแล้วมันกลับไปเบิกไข่กับมันบ่ล่ะ ผมพูดเล่น
ไม่แน่จริงไง
คิดในใจคิดในใจ
แมนบอ
คิดในใจ
โอ้ยคิดในใจคิดแห้งโพด
เออคิดในใจแพ้หัวแพ้เสียงในหัวเจ้าของ
อู้อบอบอุ่นเนาะธนดลเนาะอบอุ่น
อบอุ่น
เอฟ ซี ธนดลอุ่นมากวันนี้
เออนี่แหละนี่แหละมาเวลามางานกับเปรียบเสมือนมาครอบครัวมาหาหาหา
ใช่ใช่ใช่
หาป้าหายายหายังไง
อู้วันนี้อบอุ่นมาก
มายงสินี่
หาอะไรนะฮะหาอะไรนะฮะ
บอกเลยดิ เวลากูร้องเพลงผิดนี่เว้ยเวลากูร้องเพลงผิดร้องเพลงเพี้ยนกูขึ้นว่าถือกูเห็นยังไงนุกเก่งจังเอ้ย ทีนี้ ถ้าเวลากูไปงานนอกกูร้องเพลงผิดปั๊บเนี่ยโอ้ยขอโทษนะไอสัตว์เอ้ย ถ้าไปงานนอกนะ
เบาเบา
โอ้ยสัตว์เอ้ยเป็นบงได้ไงร้องเพลงไม่ถูก ร้องเพลงผิดในด้อม ยังไงก็เก่ง